จะเป็นหยัง
บาดคอแล้วกันเช้านี้นะครับ ตอนนี้เราไปลุ้นกันว่าเราจะต้องไปลุ้นกันว่าเช้านี้จะมีทะเลหมอกตามที่เราคาดหวังหรือไม่นะ มาแล้วนะครับ ถึงจุดชมวิวละ ที่เห็นนี่คือหมอกทั้งนั้นครับ ถึงแล้ว
ครับผมตอนนี้ก็เราก็ได้เดินทางมาถึงที่ พื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อันนี้ อำเภออะไรนะครับ
อำเภอสบเมยค่ะ
อำเภอสบเมยมานี่ ครับตอนนี้ก็มาถึง อำเภอสบเมยนะครับ
อาจารย์ตัวเดียว
หมู่บ้านอะไรนะครับ
หมู่บ้านห้วยกองมูลค่ะ
ห้วยกองมูลนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ ก็
25
4 ทุ่มนะครับ เราออกเดินทางจาก อยุธยาตอนเวลา 10 โมง 10 โมง 45 นาทีนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นของ วัฒนธรรมของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่มันคืออะไรเดี๋ยวเราไปถามเขา อันนี้คืออะไรนะครับขออนุญาตนะ คืออะไรนะครับ
อันนี้ต้มน้ำค่ะ
ต้มน้ำ
ค่ะ
อันนี้คือผิงไฟใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
เอาผิงไฟเฉยๆใช่ไหม
จะอุ่นนะ อันนี้เป็นนอนในนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นครัวด้วย
ครัวห้องครัวนี่ห้องครัวค่ะ
เราตามมันเดียวก็พอเนาะ
ใช่ค่ะเอา
แล้วมันจะกินไม่เบิด
เพราะว่าหนู กินข้าวสวย
นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมเครื่องนะครับ ที่จะทำตำแตงหมูยอ
ตำแตง4 ทุ่ม
ครับผม ฮะ
เนี่ยมีอันเดียว
อ๋อมีอันเดียว
ที่เตามา
ถ้าเป็นบ้านผมมันจะเป็นครกไม้เป็นยาวๆ อันนี้
ตำแหลกนี่
เราต้องชิมดูก่อนว่ามันเผ็ดไหม
เผ็ด
ต้องถามชื่อก่อนนะครับ คุณบอง อันนี้ชื่ออะไรนะครับ ชื่อ
หนูชื่อจูนค่ะ
ชื่อจูนนั้นชื่ออะไรครับ
ชื่อปานค่ะ
ปาน
ค่ะ
อ๋อเป็นพี่กับน้องกันใช่ไหมแม่ นี่คุณแม่นี่คุณแม่
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกัน
คน
อ๋อเป็นเพื่อนเหรอ
เพื่อนลูกสาวไปเรียนด้วยกัน
อ๋อ
แต่พี่สาวจะกลับมาพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ
ให้แฟนไปรับ
อ๋อ
ลูกสองคน
เราวันนี้เราจะตำแตงนะครับ เครื่องอาจจะไม่ครบนะครับ ขาดมะนาว
มะนาว ยังไงมะนาว
มะนาวขวดนะ
อ๋อมะนาวขวด
ผมยังไม่เคยตำแบบมะนาวขวดไม่รู้ว่ามันจะแก้วไหม
จุดจัดไหม
นี่นะอันนี้จะเป็นสูตร ของแมนนี่นะครับผม
นี่สูตร 101ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับสูตรแมนนี่เองนี่แหละครับ
ไม่ใช่ สูตรแมนนี่
งานนี้สูมาบ้างดอย
ผมชอบ ผมชื่อแมนนะ
แมน
ครับผม
นี่จริงนะ
ชื่อแมน
ครับผม
เรียกว่าแมนนี่
ใช่
จริงๆแล้วเอาหมูหมากาไก่มาเต็มรถแหละแต่ว่า
จริงๆมันดึก
ดึกแล้วก็ไม่อยากจะ มานั่งปิ้งย่างใช่เลือกไหมเวลาเนี้ย
ตกด้วยค่ะ
ถ้าปิ้งปุ๊บเนี่ยโอ้โหหอม
เขาที่นั่งปิ้งพรุ่งนี้ก็
ควันขโมงโฉงเฉงเลย
หอมทั้งหมู่บ้านนะ
เตรียมที่นั่งปิ้งตรงนี้แหละเนาะ
แก้วเลยครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้
น่าจะล้นครกนะบอง เราต้องตำแต่
โคกน้อย
ปิ้งก็ใช้
ตาม
พอน้อย
ว่าเนี่ยเนาะเตาเนี่ย แซ่บ
แต่มะนาวเปรี้ยวดีอ่ะ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวครับ
โอ้น่ากินมาก
ชิมชิมชิม
สีน่ากินมากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่า
นะ
รสชาติจะเป็นยังไง
ชิมชิมครับผม
กินเลยค่ะหนู
ต้องชิม
ชิมก่อนหมูก็ชิมกันแต่พี่ว่า
เอาบอง
ชิมละ
ชิม
ไหนชิม
เอา
ชิมเดี๋ยวแม่จะชิม
ชิมแม่ นี่คือ
วันนี้ผมมาจุ๋ย
เผ็ดมาก
ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยนะ
เผ็ดมากเลยแม่ไม่เผ็ด แม่ไม่
เผ็ดไหม
เผ็ดไม่ไหว
แม่ไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ด
แม่ไม่เผ็ดใช่ไหมพริกกะเหรี่ยงมา
นึกว่าไม่เผ็ด
เราน่าจะได้กับข้าวแล้ว
มีแกงข้าวเบอร์นะคะแม่ทำไว้อะ
อะไร
ข้าวเบอร์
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 แกงบนดอยอะค่ะเคยกินไหมคะ
ยังเลยครับ
หน้าตา
ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
เป็นแบบ
แกงข้าว
เหมือนข้าวต้มอะค่ะ
อ๋อ
กระดูกหมู
แต่ว่าเขาจะใ
ทางเหนือนี่เขาชอบกิน
ส่ผักด้วยอะไรแบบนี้ด้วยเดี๋ยวหนูมัดให้ค่ะเดี๋ยวหนูจัดการให้
ไหนบอกไม่เผ็ดไง
โอ้เผ็ดมาก
แล้วข้าวเราเหลือไหมเนี่ย
โอ้ยข้าวเยอะเลยค่ะ
ข้าวเยอะ
ข้าวเป็นข้าวอะไรครับ
หุงไว้
เป็นข้าวเจ้าค่ะ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
อ๋อที่นี่กินข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียวนี่เขาเก็บไ
เก็บไปทำไม
ว้ทำแบบข้าวปลุก
ฮะ
ข้าวปลุก
ข้าวปลูกอ๋อข้าวปลูก
ใช่ค่ะข้าวปลุกงา
ข้าวปลูกคือ
ข้าวปลูกก็คือเอาไว้
ที่เขา
ปีต่อไป เห็นไหม
อ๋อข้าวปลูก
ไม่ใช่
ฮะ
ข้าวปลุกงาค่ะเคยกินไหมคะที่เขาเอาข้าวเหนียวมาตำอ่ะ
เห็นไหม ในอดีตข้าวปลูกนะครับทำมาจากข้าวเหนียวในฤดูกาลใหม่ช่วงปลายปีที่เพิ่งเก็บเกี่ยวข้าวนะครับที่ยังคงมียางข้าวอยู่มากจึงทั้งหอมและเหนียวนุ่มนะครับโดยใช้ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนำมาตำให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วโรยงาขี้ม่อนหากเที่ยวดอยหรือเดินกาดช่วงนี้นะครับก็จะเห็นเป็นร้านขายข้าวปุกจี แผ่นข้าวปุกสีม่วงคล้ำนะครับด้วยงาขี้ม่อนจีบนเตาถ่านให้ผิวเกรียมนิดๆนะครับเนื้อข้างในนุ่มเหนียวอุ่นๆกินกับนมข้นหวานตามสมัยนิยมหรือกินกับน้ำผึ้งอย่างสมัยก่อนเรียกว่าเป็นของกินเล่นยอดฮิตช่วงหน้าหนาวของชาวเหนือเลยก็ว่าได้ ฝานั่นไง ต่อ จะได้มีสองรสชาติ เดียวเลย
ครับผม มาเอาแก้วมา พากันไปไหน
ก็ เป็นธรรมเนียมนะครับมาถึงบ้าน แขกก็จะต้อง ต้อนรับอันนี้เป็นแกงอันนี้พ่อเรียกแกงอะไรนะ
ข้าวเบิร์ด
ข้าวเบอร์ ข้าวเบอร์หน้าตาจะเป็นอย่างนี้คล้ายๆข้าวต้มนะ ว้า
จะเป็นหยัง
บาดคอแล้วกัน พรุ่งนี้เช้านะครับก็จะมีจุดชมวิวจุดชมหมอกนะ พรุ่งนี้
24 องศา
24 องศา
ตอนนี้นะครับ
20 องศานี่มันก็ประมาณนี้แหละ
แซ่บนี่แหละกินกับข้าวเจ้ามันพอดี
เช้านี้นะครับ เวลา 6:30 แล้ว ตอนนี้เราไปลุ้นกันว่าที่นัดหมายกันว่า จะไปดูทะเลหมอก ครับ แต่เราจะต้องไปลุ้นกันว่าเช้านี้จะมีทะเลหมอกตามที่เราคาดหวังหรือไม่นะฮะ 6:30 ที่นี่หมู่บ้านกองมูลอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน
บรรยากาศดีมาก
ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าตื่นมาตั้งแต่ตี 5แล้วครับผม ก็เลยชวน ท่านตอนนี้ตื่นก็ไปดูทะเลหมอกกัน เพราะ
เตรียมตัวแล้วไง
คนกรุงเทพ ไม่เคยเห็นทะเลหมอกเห็นแต่ควันรถตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยครับโอ้โห ตื่นมาก็หนาวนิดหน่อย ก็หนาวนะครับมีลมด้วย
โมได้ชวนนอนทอมเบลมีใบดอก
อันนี้ต้มปลาหรือแกงปลา
ต้มส้มปลาค่ะ
ต้มส้มปลา
ปลาทับทิม
ประมาณน้องมอเหรอ อย่างว่าน้องมอ
เออ นี่เรียบร้อย
ปลาเรา
มาลอง
นี่ข้าวเบอร์
ข้าวเบอร์หมูปลาค่ะ
发了那得那个。
ไข่เกือบจะไหม้ค่ะ ไป
ตัวสัพพสังกะปวาชิโต ตัวเนพุโตสตุวังภวสา
ครับคาเบอร์คาเบอร์
แกงคาราเปาะ
อันนี้ เป็นไข่เจียวที่เราคุ้นเคยนะครับ ที่ไหนก็มีเมนูนี้ นะครับต้มปลา ชิมอะไรก่อนปลานะครับ สดก่อน
โอ้ มันไม่ได้เสียง ไม่ครับ ตอนเขาตักใส่ชามเมื่อกี้มันร้อนนะครับ เจออากาศปุ๊บเย็นทีเดียวเลย
ใช่แป๊บเดียว
ขอแจ้งพี่เมื่อกี้เหรอ รถติดคอยเนี่ย เอาเรื่องหัวหน้าเอ้ย
ภารกิจพิชิตหมอกครับวันนี้ โอ้โห ระวังระวังระวัง โอ้ บ้านห้วยกองมูล มาแล้วนะครับ ถึงจุดชมวิวละ บ้านห้วยกองมูล หมอกครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ หมู่บ้านกองมูล
มาดีเท่านั้น
สบเมย แม่ฮ่องสอน ตอนนี้เวลา 8 นาฬิกาเคารพธงชาติพอดีนะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ บ้านห้วยกองมูล หมอกหมดเลยนะหมด หมอกทั้งนั้นเลยนะครับ หมอกทั้งนั้นเลย สมความปรารถนานะครับ แต่ว่าวันนี้ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกทำให้วันนี้ หมอก จะดูกระจายไปหน่อยนะครับ แต่ว่าจะอยู่ได้ถึงประมาณสัก 9-10 โมงนะครับ หมอก มาอีกจุดหนึ่งนะครับ ห่างจากเมื่อกี้อีกประมาณ 2-3 กิโลเนาะ2 กิโล แล้วเราก็มาเจอจุดสำคัญ เป็นจุดที่ แหมต้องให้ดูด้วยสายตา ไปดูครับ นี่ ดึมดึมดึม ดึม ที่เห็นนี่คือหมอกทั้งนั้นครับ ทะเลหมอกครับทะเลหมอก
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เวลา 15:45 น.นะครับ ครับแนะนำตัวให้กับทางชาวบ้านได้รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อต้นนะครับ
ชื่อต้นนะครับ
ครับ
วันนี้ก็แนะนำกันเมื่อวานไปแล้วนะครับ อันนี้น้อง อะไรนะ
น้องจูนค่ะ
ครับ น้อง
น้องปานค่ะ
น้องปาน
เรายังไม่มีแฟนด้วยอ๋อ
ก็ยังไม่มีแฟนอีก
ติดแฮชแท็กไว้ว่ายังไม่มีแฟน
อันนี้คือเป็นเมนูวันไหนเนี่ยวันนี้
ตอนเย็นค่ะ
เมนูเย็นนี่ใช่ไหม
จะปิ้งย่างค่ะ อันนี้ทำน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้ม สวัสดี ชาวโซเชียลนะครับ พบกับบองมีเที่ยวในช่วง สายๆนะครับ 10 โมงหลังจากที่เราไปชมทะเลหมอกมา ตกสายวันนี้ก็ทีมงานก็ได้เริ่มทำงานกันนะครับ ภารกิจของเรายังมีต่อเนื่องนะครับภารกิจจะเป็นอย่างไรติดตามใน EP ต่อไปนะครับในช่วงเวลานี้ที่เราอยู่ในช่วงการพักผ่อนในวันเดินทางหนักมาทั้งตลอดทั้งคืนนะครับ ก็จะเป็นการจิบกาแฟท่ามกลาง การก่อกองไฟของชาว บ้านห้วยกองมูล
แห้งเต็มๆเลย ใส่เต็มๆเลย